ถ่ายหรือยังเนี่ย
ถ่ายแล้ว
อ้าวถ่ายก็ไม่บอกไม่ค่อยยืนตากแดดว่าสันโอ๊ยโดนโดนแดดตั้งนาน
เดี๋ยวแดดเลียผิวเขา
เออ โอ๊ย
มีมีแต่ผิวคุณเลยจะไปเลียแดด
หายากนะแบบนี้รู้ไหมกว่าจะได้แบบนี้เนี่ยไม่ใช่ง่ายนะเนี่ยผมต้องไปตากแดดทุกวันเอ้ยต้องไปโดนแดด
<laughs>
เอาอีกแล้ว ไปไป
มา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 
เอารถไปเอารถไปอันนี้คือยังไงเนี่ยเข้าเมื่อวานใช่ไหมเนี่ย
ใช่เพิ่งเข้ามาเนี่ย
เพิ่งเข้ามาแต่ทำไมถึงเข้ามาใช่ไหมก็เอาไปทำไงครับถึง ถึงถึงเพิ่งเข้ามาเอาไปทำให้เดี๋ยวเราไปเอาที่ร่มๆเนาะ
เนี่ย
โอ้มันหัวเดียนแล้วเนาะสันเนาะหลายคนนะถามว่าพี่ไฟที่ไหนนะไฟอยู่ที่ยโสนะมีหลายน้องๆหลายคนที่ถามเยอะมากนะเห็นไหมถ้าก็มีอยู่ฝั่งนู้นไปเดี๋ยวมันจะย้อนเสียงย้อนเสียงไหมเนี่ยเดี๋ยว
นิดหน่อยอ่ะ
เอามา เดี๋ยวหันทางหันทางให้เอาทางไหนเอาเอาทีละทางมายังไงก็จะพาเดินดูอยู่แล้วนี่ผมบอกเลยนะเห็นเห็นสภาพรถอย่างนี้นะผมบอกเลยว่าอันนี้ใครได้ไปคือแบบ โอ้ยดีเวอร์แล้วครับผมไม่อยากจะคุยเพราะว่าคันนี้คือทำให้ใหม่นะ
อ่ะเอาคุยสักหน่อยเถอะ
เอาเอาคุยก็คุยครับผม <laughs> คุยก็คุยเอาเดี๋ยวจ้างคันนี้คือจัดทรงให้นะ จัดทรงให้ จัดทรงให้อ่ะหน้าลงหลังลงคันนี้นะท่อตัวนี้เห็นเห็นจะเป็นงี้ก็มันเป็นรถมือสองละ มันก็มีคราบสนิมบ้างเนี่ยเราเอาไปทำสีใหม่ก็ได้เป็นไร
ใช่ทำสีใหม่
คันนี้ถ้าซื้อใหม่สั่งสั่งซื้อใหม่คันนี้ตกใบละพันกว่าบาทนะคันนี้พันกว่าบาทท่อกับเนี่ยที่ทำให้ใหม่เนี่ย
นิดเดียว
ก็ก็เกือบจะครึ่งหนึ่งของราคารถแล้วเอ้ยตากล้อง ตากล้องเอารถลงยังไงเมื่อกี้เนี่ยโอ้ยเห็นไหมเนี่ยมันเปื้อนเลย โอ้ยยังไงรถลูกค้าเนี่ยโอ้ยเห็นไหมเนี่ย
อื
โอ้โหเป็นไงลงทุนอ่ะเช็ดให้เลยครับผมเนี่ย
ม
เดี๋ยวรถลูกค้าเปิดนะแล้วก็เสื้อตัวเองเปิด <laughs> อะไรเนี่ยโอ้ย เมื่อกี้เอาลงครับผมโดนไม่เป็นไรเนาะแต่ก็ล้างให้แล้วล่ะแต่ถ้าลูกค้าจะรับเดี๋ยวจะล้างให้ใหม่เนาะใช้ตากล้องนี่แหละไปล้างไม่ต้องใช้ใครเลยคนอื่นไม่ต้องทำอะไรว่าตากล้องไม่ชอบทำอะไรใช้ตากล้องไปล้างให้อันนี้ล้างให้แล้วในรอบนึงครับผมคือ รถคันนี้ผมอยากจะบอกนะคือคันนี้อ่ะลูกห้าสาม พิเศษคือทำเครื่องให้อันนี้คือแบบ แน่นๆให้เลยนะคันนี้จบๆเลยผมบอกเลยว่าถ้าซื้อไปเนี่ยคือเอาสักหน่อยนะ
เอาสักหน่อยเอาสักหน่อย
อยากอยากจะโชว์ตั้งนานแล้วเนี่ยเนี่ยต่อยก็โชว์ตั้งนานแล้วเอา คันนี้เครื่องแน่นๆผมบอกเลยว่า
หืมเครื่อง
ฟังในกล้องกับฟังของจริงต่างกันเครื่องเงียบไหม
เงียบเงียบเงียบเลยนิ่งดีด้วย
ไม่ได้ยินเสียงเครื่องได้ยินแค่ท่อ บอกเลยว่าบิดติดมือ พอแล้วอยู่ในซอยดัง คันนี้บิดติดมือลูกห้าสามทำเครื่องให้ใหม่แน่นๆทำชุดล้อให้ตรงนี้ สั่งมาแต่ยังไม่ถึงนะแต่ถ้าทำใครจบราคานี้ไปผมบอกเลยนะก็จบราคานี้นะแต่ถ้าถ้าใส่ชิ้นนี้ไปก็ต้องบวกเพิ่มนะเพราะว่าเราสั่งของมาใช่ไหม
เอาสั่งสั่งสั่งมาเลยใช่ไหมเนี่ย
สั่งมาแล้วแต่ว่ายังไม่ถึงไงเพราะว่าติด
ติดอะไร
ติดติดวันหยุดด้วยไงก็เลยนานเพราะว่าถ้าเกิดเอาลูกค้าไปใส่เองอ่ะไปซื้อที่จังหวัดลูกค้าหรือจังหวัดอยู่ที่ไหนอ่ะไปซื้อที่ร้านขาย
อ๋อ
อะไรก็เขาเรียก
ขายอะไรอ่ะ
อะไรแต่งอุปกรณ์รถเอ้ยอะไรวะ
อะไรรถอุปกรณ์แต่งเฮ้
เอ้ย <laughs> เออไปซื้อร้านแต่งรถนะมอเตอร์ไซค์นะเออถูกแล้วใช่ไหม ครับผมไปซื้อร้านแต่งมานะครับผมเพราะว่าก็จะไปซื้อมาใส่เองนะก็จะถูกกว่าเพราะว่าทางพี่ไฟเนี่ยพี่ไฟสั่งมาพอสั่งคือหนึ่งมันเสียค่าส่งมันก็จะบอกอันนี้ชิ้นนี้จะไม่ผิดน่าจะอยู่ร้อยกว่าบาทประมาณร้อยหกสิบบาทแล้วแต่ร้านร้อยหกสิบร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบนะมันเป็นเขาเรียกว่าชิ้นดำมันไม่แพงแต่ถ้าพี่ไฟสั่งมาใส่เนี่ย มันก็มีค่าส่งจากบริษัทขนส่งบวกเพิ่มไงนี่แหละมันก็เลยสาเหตุว่าทำไมพี่ไฟถึงอยากจะให้ลูกค้าเอาไปทำเองนะก็คือสาเหตุนี้แหละ
ใช่
คือว่า พี่ไฟต้องสั่งของมาจากที่ร้านใหญ่ๆจากที่เมืองใหญ่ๆเนาะสั่งเข้ามาเพราะว่ามันก็ต้องมีค่าส่งเนาะแล้วก็นี่แหละมันก็เลยจะแพงอยากให้ลูกค้าไปทำเองดีกว่าแต่นี่พี่ไฟก็ทำให้ก็
อืม
ล้อก็ทำให้ใหม่นะยางเปลี่ยนเส้นใหม่ให้นะครับผมยางหน้าเปลี่ยนเส้นไอชุดเนี้ยผมบอกเลยว่าก็ตามราคาที่รู้กันแหละไม่เชื่อก็ไปเช็คราคาดูนะมันเท่าไหร่พี่ไฟไม่ค่อยได้เช็คนะครับผมเนี่ยท่อนี้ก็ถ้าเบิกใหม่ถ้าสั่งใหม่ก็อยู่ที่พันกว่าบาทประมาณพันสี่
อ่า
แต่ตอนนี้มันก็ใช้ได้มันไม่ได้รั่วไม่อะไรนะแค่มันมีตามการใช้งานเนาะมันเป็นสนิมเนาะท่อ
ใช่มันเป็นสนิมนิดหน่อยเอง
มันก็ขึ้นเอาไปทำสีใหม่ก็ได้นะผมนี่เอาไปปัดเอาไปชุบก็ได้
ถ้าถ้าลูกค้าไม่อยากทำสีใหม่ก็ไปซื้อสีสเปรย์อ่ะเราเราต้องโชว์ความช่างที่ที่ที่อยู่ในใจเราออกมา
ศิลปะ ศิลปะใช่ไหม
ช่างเลยไม่
โอ้ยช่างเลย
ช่างเลยสาย
ช่างมันเถอะนะช่างมันเถอะ
<laughs>
ช่างมันเถอะถ้าขี้เกียจก็ช่างมันเถอะแต่ถ้าได้ครับช่างก็ทำเองเนาะทำเองได้รถปั้นเองกับมือน่ะภูมิใจที่สุดเนาะเราแต่งนั่นแต่งนี่ทำเองเออคันนี้ใครได้ไปที่ไฟบอกเลยว่าคือแบบ
ใช่ทำเองได้ ใช่เราต้องปั้นเอง
คุ้มเลยล่ะเครื่องทำให้ใหม่ ทำลูกให้ด้วยไงจากลูกเดิมเป็นลูกห้าสาม แล้วก็ล้อ
โอ้โห
ก็
คุ้มอ่ะ
ขึ้นให้ใหม่ถ้าไปทำที่ร้านเนี่ยอย่างน้อยๆก็ทำทำลูกก็ประมาณสามสี่พันนะห้าสามเขาเรียก <laughs> ห้าสามชักเดิมกล่องเดิมอะไรประมาณนี้แหละก็ประมาณนี้ไม่ไม่ไม่ใช่สเต็ปแข็งนะสเต็ปธรรมดาออกทริปนี่แหละก็ประมาณอยู่สามพันสี่พัน
อืม ดันแบบดันยาวๆได้อะ
ดันยาวๆไปเลยครับจะยาวไปไหนก็ยาวไปแต่ถ้าคุณต้องเติมน้ำมันก่อนนะ เติมน้ำมันก่อนนะ เออคันนี้ก็ดูข้างในให้หน่อยนี่ ล้างให้ทำความสะอาดให้นะ ปั๊บปุ๊บมีน้ำมันโอ้พอแล้วเดี๋ยวมันจะหอมเกินไปคันนี้ล็อกได้นะล็อกได้นะไม่ใช่ว่าล็อกไม่ได้ ล็อกได้ครับ ตามสภาพเนาะบางคันล็อกไม่ได้ก็ตามสภาพคันนี้พี่ไฟบอกเลยว่าเปิดราคาไม่แพง แล้วก็ ไม่ถูกก็อยู่กลางๆเนาะเพราะว่า
ครับแต่แต่ได้ไปนี่คุ้มค่าแน่นอนครับ
ก็ ไม่ต้องทำอะไรแล้วอันนี้ไม่ใส่ก็ได้ลูกค้าผมส่งรูปมาให้ดูเอาไปแต่งเองพี่เอาไปถอดตรงนี้เอาไปใส่นี้ตัดสภาพเอาบางโคนหลังออกเป็นเขาเรียกอะไรก็วัยรุ่นโครงไก่
ใช่ อ่า วัยรุ่นของไก่
วัยรุ่นโครงไก่ก็มีเยอะแยะมากมายเอาไปทำเองลูกค้าบางคนทำทำไปก็ไปทำเครื่องทำอะไรเองนะเพราะว่าเขาซื้อไปบางคันเป็นลูกเดิมเขาก็ไปทำลูกห้าสามลูกห้าสี่ชักเดิมชักสองชักสามก็แล้วแต่เขาก็มีหลายคันเขาส่งกลับมาให้ดูพี่ผมทำผมแต่งอย่างนี้นะผมก็บอกครับผมผมขายตามสภาพให้เราไปแต่งให้เราไปปั้นให้ไปทำเองผมพยายามหาคันที่ถูกๆคันที่จบๆมาให้นะแต่มันขายตามมันก็แลกมาตามสภาพคันถูกก็อาจจะสภาพที่แบบ ปานกลางเนาะให้เราไปเก็บงานเอาแต่คันที่แบบมาออกราคาออกจะสูงๆนิดหน่อยก็จะอยู่คุ้มๆอันนี้ก็คือแบบมันก็มีแค่รอยเนาะ รอยตามสภาพการใช้งานไม่เฉยพาเดินดูเนี่ยมันก็มีแค่รอยนะมันมันไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยถ้าซื้อไปนี่ก็ถ้าไม่อยากใส่ตัวนี้ก็ไม่ใส่ประมาณร้อยเจ็ดสิบบาทหกสิบบาทแค่นี้เองมันขับได้สตาร์ทก็ติด
อืม
ดูไฟก่อน
ได้ไปแล้วก็ต้องแบบตามความชอบของลูกค้าอะลูกค้าจะให้มันเป็นแนวไหนอ่ะ
เออ ใช่เราแต่งทรงเชงทรงอะไร
แต่ถ้าสวยอยู่แล้วก็มันผมว่ามันก็โอเคอยู่นะ
ใช่ไหม
เราต้องเอาไปปั้นเองสักนิดนิดหน่อยหน่อยๆอ่ะตามความชอบของเรา
ใช่เนี่ย ยางยางเขาเรียกอะไรยาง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 หุ้มที่เหยียบเนี่ยเขาเรียก
ยางหุ้มพักเท้าอะครับ
ใช่ตามจริงอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี้มันมีหลายสีเนาะสีเขียวส่วนมากสีเขียวสีส้มสีดำผมซื้อมาใส่ปุ๊บแต่ลูกค้าไปเปลี่ยนออก ไม่ชอบพี่ผมไม่ชอบสีนี้ผมซื้อสีดำลูกค้าไปใส่สีเขียวเสียไปแล้วตั้งร้อยหนึ่งใช่ไหม
อ่าใช่
หน้าไงผมก็เลยอยากให้ลูกค้าใช่อยากให้ไปแต่งเองดีกว่าเพราะว่าเนี่ยถ้าไม่ไม่ใส่มันก็ขี่ได้เบรกหน้าเบรกหลังใช้ได้ครบครับผมเนี่ยทำให้ใหม่หมด
มันมันไม่คุ้มค่า ใช่ บางทีเล็กๆน้อยๆเราเราให้ลูกค้าไปไปซื้อเอาดีกว่าครับเพราะว่า
ใช่ไปซื้อไปเก็บงานเนาะ
มัน มันไม่ได้ราคาสูงๆหรือมัน
มันไม่ใช่ชิ้นใหญ่เนาะอย่างเช่นทำเครื่องทำอะไร
ใช่มันไม่ได้ชิ้นใหญ่ทำเครื่อง
แข้งรั่วแข้งอะไรพี่กองเกออะไรอันเนี้ยอย่างเช่นเรือไม้เรือนไม้อย่างพวกอะไรเนี่ยที่มันยากๆอย่างเงี้ยมันมันบางทีเราก็เก็บให้ไปเลยแต่อันไหนที่มันมีชิ้นเล็กๆอย่างเบรกอย่างเงี้ยเราอยากเปลี่ยนอย่างกาดตรงนี้อย่างเฟรมตรงนี้พี่มันมีรอยน้องอยากเปลี่ยนน้องเปลี่ยนเลยซื้อไปใช่ไหม
ใช่ครับ
เปลี่ยนเลยตัวนั้นไม่กี่บาทไอชุดเนี่ยถ้าจะไม่ผิดก็ประมาณร้อยสามสิบเนี่ย
อืมราคามันถึงไม่ได้บวกเพิ่มไปอีก
ใช่แต่ถ้าปุ๊บถือว่าเราซื้อเนาะอันนี้ร้อยสามสิบ ค่าส่งอีกสี่สิบเท่าไหร่แล้วล่ะ
ร้อยเจ็ดสิบ
ใช่ไงแต่ถ้าเราไปแต่งเองที่บ้านแล้วไปซื้อที่ร้านอะไรก็อุปกรณ์อะไหล่ยนต์เฮ้ยไม่ใช่อะไรก็
อุปกรณ์อะไรแต่งรถ
เอออุปกรณ์อะไรแต่งรถมันก็จะถูกเนาะขี่ไปก็ร้อยสามสิบเองไม่ได้เสียค่าส่งไม่ต้องรอซื้อเองทำเองคันนี้ก็มีทรงให้เล็กน้อยเดี๋ยวให้ให้ลงให้ลงนิดนึง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบาๆเบาๆใจเย็นๆเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมันจะ อ่าบางทีลูกค้าก็ไม่อยากให้เราทำรถแรงเนาะนี่ มีทรงให้ ต่ำๆอืม
อือหือถ้าไปปั้นต่ออีกนิดเดียวนี่สวยเลยนะเนี่ย
ทำอะไรปั้นอะตากล้องรีโนเวทให้ดูสิ
โอ้เมื่อวานผมก็ปั้นนะ
ปั้นอะไร
ปั้นดินน้ำมัน
<laughs> เออตากล้องเนี่ย นี่เห็นไหมก็จะอยู่ประมาณนี้โอ้ไม่ไม่ไม่ขึ้นละไม่ขึ้นขาคู่ขึ้นขาธรรมดาก็พอแล้วนี่ก็คือคันนี้คือจบจบทำให้ไปแล้วเรียบร้อยนะคันนี้นะถ้ายังไม่ดังสะใจเวลาขับก็เอา หูมาใส่ด้วย
เราเราเราต้องไม่ให้ช่างช่างช่างต่อ
ต่อโอ้
อ่ะ
ต่อยาวๆ
ต่อต่อท่อออกมา
โอ้ใส่ตรงนี้เลย
ใช่
ขับไปนี่ หูกระจายแล้วคิ้วกระจาย
<laughs> หรือจะเอาแบบสะใจนี่บอกช่างได้เลยแบบเสียบสายสโมทอกอ่ะ
โอ้เสียบสายแบบโอ้
<laughs> ใช่
ย
ฟังคนเดียวสะใจเลย
อันนี้คือมันเป็นความชอบส่วนตัวหรือยังไงนี่เสียงรถเออ
<laughs>
อันนี้ก็แปลกนะบางคนเนี่ยก็ชอบดังเลยดังๆบางคนก็ไม่ชอบบางคนก็ชอบเงียบๆนะแต่สำหรับผมก็ได้หมดนะจะเงียบจะดังก็ได้หมดนะมันมันขับสนุกต่างกันเนาะ
อืม
บางบางคนเนี่ยขับ
อรรถรสมันต่างกันอยู่ที่ความชอบเหมือนเดิมครับ
ใช่ อยู่ที่ความชอบนะผมเอาไปแต่ง
เน้นเน้นเน้นคำนี้ครับ มันอยู่ที่ความชอบของเรา
บางคนผมแต่งอย่างนี้ไปให้ลูกค้าไปเปลี่ยนออกนะไปใส่ท่อเดิมผ่าหมกไปใส่ทรงเดิมไปแล้วแต่คนเนาะ หลายคนนะผมไม่สเปคการชอบหรืออะไรไม่เหมือนกันทำเองดีกว่าเนาะคันนี้คือได้ไปแล้วจบๆนะจบเลยแหละจบเลย จบไหม จบไหม
ยังยังไม่จบเอาต่อต่อต่ออีกสักนิดต่ออีกสักนิด
เอายังไม่จบยังไม่จบ โอ้ยยังไม่จบแล้วก็
มีอะไรอีกเนี่ยเครื่อง
เครื่องทำให้ใหม่ครับ
ไหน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 มาดูเครื่องมาดูเครื่องหน่อยโอ้โห หัวนี่
สีชมพู
สีชมพูเลยนะนี่
สีชมพูครับหัวสีชมพูไหนๆก็ได้แกะทำแล้วก็เลยทำไปให้เลยสีชมพู
อือหือ โอ้โห
บางคนชอบสีเขียวเอาไปทำเอง
ขนาดขนาดของพี่ไฟยังไม่ชมพูเท่านี้ใช่ไหมเนี่ย
<laughs> เอาอีกแล้วแต่ก็
หมายถึงเครื่องรถเครื่องรถไง
โอ้ผมไม่ชอบทำสีผมเอาสีเดิมมันเป็นรถใช้งานไม่วิ่งซื้ออะไรซื้อของ
อ๋อ
<laughs> ก็ยังไม่อยากทำเออแต่จริงๆคันนี้ทีแรกที่ที่ที่แรกว่าว่าจะไม่ขายนะทีแรกว่าจะเอาเก็บไปไปวิ่งทริปกับเพื่อนๆเอาไว้ไปดันแต่ว่า
โอ้โห
ขายดีกว่ามาแบ่งกันใช้เนาะ
ใช่ครับขอ
คันนี้ก็ประมาณนี้เนาะเอาไปแต่งเองไปทำเองดีกว่าเนาะก็แบบ อย่างที่ว่าเนาะขายราคาไม่แพงพี่ฝ่ายบอกเลยว่าคันนี้ใครได้ไปคือคุ้มค่าแล้ว ทำเครื่องก็สามพันกว่าบาทชุดล้อก็ประมาณสองพันกว่าบาทท่อก็ประมาณพันกว่าบาทเอ้าอันนี้รู้ไหมรวมๆเนี่ย
โอ้โห
ไปกว่าครึ่งหนึ่งราคารถแล้ว
โอ้โหขนาดนั้นเลยครับ
ไปครึ่งหนึ่งคือพี่ไฟบอกเลยว่าพยายามหารถที่ไม่แพงมาขาย
โอ้โหนี่ สุด ทำทำให้ลูกค้าขนาดนี้ลูกค้าจะไม่รักแย่เหรอครับ
ทำให้ ไม่รู้หรอกครับยังไงใครที่รักหรือชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะเป็นกำลังใจนะผมอย่าลืมแชร์คลิปนี้ออกไปให้ด้วยนะครับผมมาคันนี้พี่ไฟเปิดราคาไว้อยู่ที่ ขอแอคหน่อยขอแอคหน่อย จะพูดอะไรกับเมื่อกี้เนี่ย
<laughs> ราคาราคาถามราคา
โอ้ราคาลืมลืม
โอ้โห
คันนี้
เก๊กสลืมเลย
คันนี้เปิดไปที่หนึ่งหมื่นห้าร้อยบาท
ฮะ
จริงเปิดห้าร้อยหนึ่งหมื่นห้าร้อยบาท
โห ดิ
จริง
เหมือน
ครบแล้วเอาไปขับเลยไม่ต้องทำอะไร
โอ้โห
ทีแรกว่าจะไม่ขายที่แรก
ทำทำให้ตั้งเยอะนี่นะหนึ่งหมื่นห้าร้อยบาท
ใช่หนึ่งหมื่นห้าร้อยทำให้ใหม่หมด
โอ้โห
เอาเนี่ยเครื่องเครื่องประมาณสามพันสามพันเก้าเอาสี่พันตีไปสี่พันชุดล้อสองพันสี่ห้าหกท่อเจ็ดประมาณเจ็ดเกือบเจ็ดพัน
โอ้โห
ทำให้
นี่มันเยอะกว่าครึ่งหนึ่งของรถแล้วนะเนี่ย
ใช่เยอะกว่าที่ทำให้เลยอันนี้คือทำให้เอาไปที่เหลือเอาไปจากการแต่งเอานะเอาไปทำเองบอกเลยว่าคันนี้ใครได้ไปเครื่องแน่นขี่ยาวๆ
อือหือ
ทำเครื่องให้ใหม่ด้วยคันนี้ทีแรกว่าจะไม่ขายแล้วทีแรกว่าจะเก็บไว้ใช้แต่ก็เลยอ่ะ
อือหือ
แบ่งให้ เอฟ ซี ด้วยไปขายเลยดีกว่าคันนี้ก็เลยตัดสินใจหลังจากทำเสร็จก็ขายเมื่อวานนี้ก็ไปล้าง เอามาขายให้ที่เหลือไปเก็บงานขายแค่ราคา หนึ่งหมื่นห้าร้อยบาทเท่านั้นเองราคานี้คือ
โอ้โห ราคานี้ตบมือเลยครับ
ตบมือเหรอ
คนคนที่ดูทางบ้านตบตบมือตบมือตบมือ
ตบมือให้หน่อย ไม่ได้ขายแพงเพราะว่าก็อยากให้ลูกค้าเนาะ เอฟ ซี เอาไปใช้งานเอาไปขับไปโรงเรียนอีกไม่นานเนี่ยจะเปิดเทอมใช่ไหมน้องๆเนี่ยส่วนมากที่ที่ซื้อผมส่วนมากจะเป็นน้องๆนะ น้องๆซื้อกับผมเก็บตังค์ซื้อ สิบสามปีก็มีตังค์ตัวเองด้วย
โอ้โหเก่งจังเลยอะเด็กสมัยเนี้ย
ซื้อ ซื้อกับผม ถ้าเกิดไม่เกินหกสิบกิโลนะพี่ไฟจะไปส่งเองแต่ถ้าเกินหกสิบกิโลเดี๋ยวจะให้บริษัทขนส่งไปส่งค่าส่งจ่ายกับบริษัทขนส่งนะครับไม่ได้จ่ายผมแต่ว่าค่ารถนี่จ่ายกับผม ค่ารถก็ตามที่แจ้งไปนะหรือถ้าเกิดอยากได้ราคาเท่านี้ก็ตามที่พูดก็มารับเองนะก็มีลูกค้าหลายคนมารับ
อ่า เออใช่มารับเอง
มารับเองครับผมราคานี้นะแต่ถ้าไม่เกินหกสิบกิโลอยากให้ไปส่งให้ส่งได้เดี๋ยวพี่ไฟไปส่งให้แต่ว่าถ้าจะ เกินนั้นก็เดี๋ยวมีบริษัทขนส่งไปส่งให้นะส่งให้ถึงบ้านรอรับได้เลย
อ่า อ่าบางทีแบบมากับเพื่อนมากับอ่าแฟนมาอะไรแบบนี้อะขับรถมารับเองอ่ะเราจะไม่ได้จ่ายค่าขนส่งไงแล้วก็ขับรถกับ
ใช่
กับเพื่อนกับแฟนโอ้โหได้บรรยากาศดีอ่ะ
ได้บรรยากาศเลยเนาะมาซื้อรถก็ขับกลับเลย
ใช่อะ
มีหลายคนก็มารับที่ร้านนะครับผมเนี่ยอยู่ใกล้ๆก็มารับได้
ขับกลับเลย
มันก็ขับได้เลยมันไม่มันไม่เป็นอะไรก็ขับได้คือทำให้ใหม่แล้ว อันไหนที่ไม่ดีเราไปเปลี่ยนออกนะผมขายแค่ราคานี้เองก็คืออยากอยากจะอยากจะให้แบบยังไงล่ะอยากจะให้เพื่อนๆมีรถใช้เนาะ
สวยเลยล่ะ
เอฟ ซี มีรถไปใช้ก็พยายามหาคันถูกๆไม่แพงมานะแบ่งปันกันนะสำหรับคันนี้ขายแค่หนึ่งหมื่นห้าร้อยบาทเท่านั้นนะใครที่ดูคลิปนี้ บอกเลยว่าพี่ไฟบอกราคานี้นะถ้าคุยกับแอดมินแล้วเนี่ยบอกเลยพี่ไฟบอกราคานี้นะ หนึ่งหมื่นห้าร้อยบาทเท่านั้นใครที่สนใจนะเครื่องแน่นๆจัดทรงให้ด้วยนะเนี่ยแต่ไม่เชงนะถ้าเกิดอยากเชงเปลี่ยนสวิงอาร์มย่นเข้าไปคุณจะเท่าไหร่เอาล้อติดกับเครื่องเลยก็ได้นะ
โอ้โหถ้าถ้าถ้าล้อหน้ากับล้อหลังนี่เท่ากันนี่เท่เลยนะครับ
เท่ากันคือยังไง
อ๋อเอาเอาเอามาแนบข้างกันเลย <laughs> มันย่นย่นย่นเข้ามาแบบนี้
เอามัน จะเท่เลยใช่ไหม โอ้ แล้วเครื่องกับคนจะอยู่ตรงไหน เอาแล้วแต่ลูกค้าจะทำแล้วกันนะถ้าเกิดซื้อไปอยากจะทำอย่างนั้นก็ทำได้นะทำเอาดีกว่านะไม่ได้ทำผมคงไม่ได้ทำให้นะแต่ว่าคันนี้ก็คือระบบเบรกระบบอะไรใช้ได้หมดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมีจานมีอะไรให้ครบเอาไปแต่งเพิ่มได้เลยไม่แต่งก็ขี่ได้ใช่ไหม ขี่ได้เลยไม่
ใช่ขี่ได้ขี่ขับสนุกเลยนี่
ขับสนุกไม่ต้องทำอะไร
เดี๋ยวนะนายดูด้านหน้าใหม่เดี๋ยวเลย
หน้าใหม่หน่อยนิดนึงนะหน้าใหม่หน่อยนะเนี่ย ไฟ
อือหือ
ปั๊บปั๊บ นี่เนาะ ไฟครบแต่ ไม่ไม่ไม่ขึ้นนะไม่ไม่ขึ้นน่าจะต้องเปลี่ยนสายมันแต่ว่าระบบไฟติดนะอันนี้เราก็บอกตามตรงนะ
ใช่ครับ
เลขไม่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 วิ่งมาเพราะว่าน่าน่าจะเป็นที่สายเอาไปเอาไปแก้เอานะไม่ได้ทำ
โอ้สายสายก็ไม่กี่ปีกี่ตังค์เอง
ไม่กี่ตังค์เนาะแต่ว่าระบบไฟติดนะระบบไฟติดทุกอย่างนะผมไฟหน้าไฟอะไรก็ติดนะเนี่ยติดติดติดไฟเลี้ยวไฟเลี้ยวก็ติด เครื่องสตาร์ทรถติดระบบไฟก็ติดนะ ไม่เห็นไหมปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บติดมันเป็นตอนเช้าอาจจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ ระบบไฟติดนะคันนี้ก็ขายราคานี้เลยนะผมสำหรับใครที่อยากได้ก็สนใจอยากจะได้ก็
ย้ำขอขอย้ำอีกสักครั้ง
ว่า
ราคาราคาฟังแล้วชื่นใจอ่ะ
ชื่นใจ
ใช่ราคาเท่าไหร่นะ
หนึ่งหมื่นห้าร้อยบาท
โอ้โห
เท่านั้นเอง
ถ้าผมเป็นน้องๆนี่กำลังหารถสักคันไว้ใช้งานนะไว้ไปโรงเรียนไว้ไปซื้อกับข้าวให้แม่
จัด
อย่างงู้นอย่างนี้โอ้โห
จัดไหม
คันนี้ยังไงก็ต้องจัดน่ะ
แล้วตอนนี้ทำไมไม่จัด ไม่
อ๋อ
แต่ตอนนี้ทำไมไม่จัด
จะเออเก็บเก็บตังค์อยู่ผมก็เก็บตังค์เหมือนกัน
ได้เท่าไหร่แล้วตอนนี้ได้เท่าไหร่แล้ว
อ๋อเพิ่มเพิ่มมาอีกแล้ว
ได้เท่าไหร่
ผมเก็บ อีกอีก อีกอีกแปดร้อยนี่ครบพัน
แปดร้อยครบพันแปด อีกแปดร้อยครบพัน
วันวันนั้นเจ็ดร้อยอีกจะครบพันใช่ไหม
เออ
แต่วันนี้อ่ะไอเติมน้ำมันรถไปแล้ว
แปดร้อยได้สองร้อย
ใช่
สามเดือนได้สองร้อย
ใช่
โอ้เอาก็ดีแหละที่ยังรู้จักเก็บเห็นไหมน้องน้องก็เอาเป็นตัวอย่างได้นะเก็บตังค์สามเดือนอีกแปด
<laughs> อย่าเอาเป็นตัวอย่างนะแบบนี้อ่ะ
อีกอีกแปดร้อยครบพันเพิ่งได้สองร้อยนี่หว่า
<laughs>
ก็ขายราคานี้เลยนะผมนะสำหรับใครที่อยากจะได้นะผมก็ดูรีวิวรถไปเฮฮาปาร์ตี้ไปด้วยนะครับไม่ใช่ว่าจะมาตึงหน้าเครียดใส่กันไม่เอาไม่สนุกคุยกันแบบนี้
อืม เรา เราเราอยู่กันแบบพี่น้องครับเอฟ
ใช่ครับ friendly friendly คุยกัน
ซี ถ้าถ้าบางท่านมีความสงสัยงูนงี้ก็ทักมาถามพี่ฟายเขาได้นะครับทางทางเพจอะอยากปรึกษานู่นนี่อะครับ
ถามได้ครับผม ครับผมหรือ ได้หมดครับผมบางคนนี่ไม่รู้เรื่องรถทักมาถามโทรมาถามพี่
อืม
เออเพื่อนผมทำลูกนี้มาวิ่งเท่านี้มันจริงไหมจริงไหมนะผมคือ ก็ให้คำตอบน้องไปหลายท่านนะบางทีมันก็เกินจริงไปนะลูกห้าสามวิ่งร้อยหกสิบร้อยแปดสิบอันนี้ไม่รู้ว่าทำร้านไหนอันนี้ใส่ลูก หกหกหกเจ็ดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเออน้องๆหลายคนก็มาถามเขาพี่เขาอยากเอารถมาทำมันไม่ได้
<laughs> โอ้ เมื่อวานเมื่อวานเด็กเด็กแถวบ้านนี่วิ่งปื๊ดเลยไม่รู้ลูกอะไร ไม่รู้ลูกมะยมหรือลูกอะไรก็ไม่รู้ <laughs> วิ่งเข้าห้องน้ำอ่ะ
เหรอ
เอาซะปื๊ดเลยนะ มองตามแทบไม่ทันอ่ะ
ลูกไม่เข้าห้องน้ำไอเราก็นึกว่าลูกรถเป็นวิ่งปืน
ใช่ ใช่ <laughs>
เอาก็เฮฮาปาร์ตี้สนุกขำขันนะรีวิวขายรถไปด้วยก็คุยกันสนุกสนานเนาะไม่ได้ซีเรียสอะไรหรือใครที่อยากจะพูดคุยอยากสอบถามอะไรก็สอบถามผมมาได้นะแล้วก็ใครที่อยากจะได้ก็ติดต่อเข้ามาได้นะผมนะทางทางแฟนเพจ Facebook พี่ไฟมาแล้วได้เลยนะผมคือมาเร็วไปเร็วมากแต่ละคันนะใครพร้อมจบคันไหนรีบทักมาก่อนนะผมไม่งั้นก็หมดสิทธิ์นี่ช้าก่อนนะผมมัวแต่ถามนะผมก็คือ
อืม
รถเข้าเร็วออกเร็วแต่ไม่รู้ว่ารถคันใหม่จะเข้าตอนไหนนะแต่แต่เข้าแต่ถ้ารถเข้าแล้วเดี๋ยวออกเร็วมากนะก็ใครที่ดูสนใจก็จัดก็รีบจัดนะครับผมว่าไม่งั้นไม่ทันนะอย่างคลิปนั้นที่เราเก็บตามสภาพเนาะเอ่อลงคลิปตอนเช้าตอนบ่ายเรียบร้อยแล้ว
อืม <coughs> ไม่ทันไม่ทัน โห
ลูกค้าโทรมาบอกเลยโทรมาหา
มาเร็วไปเร็วมาก
อ่าไอราคานี้ใช่ไหมครับบอกว่าใช่ครับผมแต่ถ้าผมทำเพิ่มนี้ก็ต้องบวกเพิ่มนะตอนนี้ทำอะไรบ้างตอนนี้ทำให้แค่บอกครับอย่างอื่นยังไม่ทำไม่ต้องทำลูกค้าบอกไม่ต้องทำแล้วเอาแค่นั้นพอจบที่ราคานี้จ่ายตังค์เดี๋ยวมารับรถก็ลูกค้ามารับรถไปเลยไม่บอกไม่ต้องทำแล้วเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเพิ่มเดี๋ยวเขาจะไปทำเองก็ได้ทำให้แค่เบาะคันนั้นคันคันรอบเมื่อกี้เนาะเออถ้ายังไม่ดูเนี่ยตัวไอด้านบนนะตัวไอด้านบนคันนั้นน่ะก็ตามสภาพนี้เลยนะผมสำหรับใครที่อยากจะได้เนาะผมถ้าถามพักเอาคุณชอบพักคุณชอบพักอะไรเอา
อืม อืม กด อ๋อสำหรับผมอะผมผมชอบพักเที่ยงครับ
เฮ้ย ชอบพักเที่ยง
<laughs> ใช่พักเที่ยง
ว่าแล้วทำไมงานไม่เดินทันทีในช่วงนี้นี่ช่วงช่วงช่วงนี้เที่ยงนี่มันบอกให้ทำความสะอาดทำรถเอ้ยไปหารถมาไม่ค่อยโทรไปก็ไม่ค่อยรับเนี่ยไปไปพักเที่ยงไปไหนไปนอนเหรอ ไปนอน
<laughs> พักเที่ยงนี่โอ้เวลาส่วนตัวจะบอกได้ไงอ่ะเออ
เหรอ เฮ้ยโอ้โหพักเที่ยงว่าอยู่บอกให้เออไปหาลูกค้าหน่อยหายเงียบเก็บเลยตั้งแต่พักเที่ยงไปเนี่ยชอบพักเที่ยง
ใช่ครับผมชอบพักเที่ยง
แล้วก็ไม่บอก แล้วต่อไปนี้จะไม่พักเที่ยงแล้วให้ไปพักบ่ายไปเลยนะพักบ่ายแล้วกลับบ้านก่อนเลยพรุ่งนี้เช้าให้มาใหม่นะเอาละผมแล้วก่อนที่จากกันไปอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe พวกเราด้วยนะครับผมนะ
อ่าก่อนจะจากกันไปนะครับนี่ฝากพวกเราเป็น
อะไร
อ้อมอกอ้อมใจของน้องๆ เอฟ ซี ทุกคนนะครับไม่ต้องคิดว่าเราเป็นแบบอ่าลูกค้าแล้วก็เป็น คนขายนะครับ
คิดว่าอะไร
ให้ให้คิดว่าพวกเราเป็นพี่และน้องครับที่อยู่ด้วยกันใช่ปรึกษาอะไรได้นู่นนี่นั่นทักมาถามแต่
โอ้เป็นพี่และน้องกันโอ้ คุยกันได้
แต่แต่แต่เรื่องตังค์อย่าเพิ่งทักมานะครับผมผมก็กำลังเก็บอยู่เหมือนกัน <coughs> เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะลดลงลดลดลงไปอีก โอเคโอเคพี่ไฟต่อเลยครับ
เอาละครับ เอาละครับผม ก็ดูคลิปเราก็อย่าลืมยิ้มๆนะครับผมมีความสุขด้วยกันนะผมนะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe พวกเราด้วยเนาะอันนี้คือสำคัญเลยเป็นกำลังใจพวกเรานะครับผมคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะพบกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับ
อืม